BLACKPINK สี่สาว BLACKPINK ติดอันดับ 10 ไอดอลเกาหลีที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลก 2021 แบบรวมจากการสำรวจ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ จากข้อมูลที่นิตยสารนูเบียรวบรวมจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยอดนิยมกว่า 70 แห่งทั่วโลก และข้อมูลที่รวบรวมจาก Google Trends และ Google News เราได้เลือกไอดอล K-POP ที่โด่งดังที่สุดทางออนไลน์ และสำหรับออฟไลน์ เราได้ติดต่อตัวแทนทั่วโลกเพื่อขอให้พวกเขาออกไปที่ถนน และถามผู้คนจำนวนมากในประเทศของพวกเขา ถึงชื่อและใบหน้าที่คุ้นเคย และชื่นชอบมากที่สุดใน K-POP ที่พวกเขารู้จัก และเราได้รับคำติชม และรวมเอา 2 งานวิจัยที่เรามีอยู่ที่นี่ รายชื่อไอดอลที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกในปี 2021 นิตยสารนูเบียขอเสนอรายชื่อไอดอล K-POP ที่โด่งดังที่สุดทั่วโลกในปี 2021 ให้กับคุณ เรารู้ว่าพวกคุณหลายคนถามว่าใครคือไอดอล K-POP ที่โด่งดังที่สุดในโลก เรามีคำตอบที่นี่ อย่างที่คุณรู้ชื่อเสียงและความนิยมเพิ่มขึ้นทุกปี โดยพิจารณาจากกิจกรรมของตัวละคร เฉพาะในกรณีนี้คือบุคคล และหลังจากการวิจัยอย่างกว้างขวางทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์ ในที่สุดเราก็สรุป 10 อันดับไอดอล K-POP ที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกในปี 2564 คุณจะได้เห็นไอดอลชาย K-POP ที่โด่งดังที่สุดทั่วโลกในปี 2564 และไอดอลหญิง K-POP ที่โด่งดังที่สุดทั่วโลกในปี 2564 นะฮะ คนที่ 9 คือโรเซ่ BLACKPINK นะครับ เป็นนักร้องและนักเต้นชาวเกาหลี นิวซีแลนด์ของกลุ่มเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ชื่อดัง BLACKPINK การวิจัยของเราแสดงให้เห็นวง K-POP หญิงล้วน ณ จุดนี้ค่อนข้างเป็นที่นิยมในหมู่คนรักดนตรีฮิปฮอปทั่วโลก ด้วยชื่อและใบหน้าที่ยากจะลืมเลือน เพราะมันเป็นเพียงกลุ่มสมาชิก 4 คนในปี 2564 โรสก็เป็นคนหนึ่งในกลุ่มที่โด่งดังที่สุดอย่างแน่นอน และไอดอล K-POP ที่โด่งดังที่สุดในโลกนะฮะ อันดับ 7 คือเจนนี่ BLACKPINK นะฮะ เจนนี่เกิดในเกาหลีใต้เป็นที่รู้จักในชื่อเจนนี่ เธอเป็นเกิร์ลกรุ๊ปยอดนิยม BLACKPINK การวิจัยของเราแสดงให้เห็นว่าเธอมีชื่อเสียงทางอินเทอร์เน็ต และเป็นที่รักของแฟนๆเคป๊อปทั่วโลก โดยที่คนส่วนใหญ่ชื่นชมทักษะการแรปของเธอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอคือหนึ่งในไอดอลเคป๊อปที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกในปี 2021 อันดับ 5 จีซู BLACKPINK จีซูเป็นสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ที่โด่งดังไปทั่วโลก เธออยู่กับกลุ่มของเธอมาตั้งแต่ต้น การวิจัยของเราแสดงให้เห็นว่าเธอได้รับอิทธิพลและความรักมากมายจากฐานแฟนๆที่ทุ่มเทให้กับโลกด้วยความสำเร็จของเธอ ในด้านดนตรีและภาพยนตร์ เราสามารถพูดได้อย่างกล้าหาญว่าเธอเป็นหนึ่งในไอดอลหญิงเคป๊อปที่โด่งดังและดังที่สุดในโลกในปี 2564 3. ลิซ่า BLACKPINK เธอเป็นแรปเปอร์นักร้องและนักเต้นชาวไทยในเกาหลีใต้ สมาชิกของกลุ่ม K-POP ที่ได้รับความนิยมมากเป็นอันดับ 2 ของโลก BLACKPINK การวิจัยของเราแสดงให้เห็นว่าเธอเป็นใบหน้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในกลุ่มของเธอ โดยมีฐานแฟนคลับจำนวนมากทั่วโลก เธอมีฐานแฟนคลับที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ยุโรป อเมริกา และออสเตรเลีย เราสามารถยืนยันได้อย่างกล้าหาญว่าลิซ่าเป็นไอดอลหญิงเคป๊อปที่โด่งดังที่สุดทั่วโลกในปี 2564 และความนิยมของเธอก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้ว 10 รายชื่อไอดอลเคป๊อปที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกในปี 2021 อันดับ 10 คือ ชาอินอู 9 โรเซ่ 8 แบคยอน 7 เจนนี่ 6 เจโฮป 5 จีซู 4 จีมิน 3 ลิซ่า 2 จองกุ๊ก 1 วี ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า ที่แรกก็นึกว่าเป็นความเห็นของ editor หรือนักข่าวที่จริง เขาไปทำวิจัยเก็บรวบรวมข้อมูล ทั้งออนไลน์และสอบถามคนทั่วไป BLACKPINK ติด top 10 ทั้งหมด 4 คนเลย งานเดี่ยวโดยเฉพาะงานขายของจะมีป้ายสินค้าติดทั่วไปหลายประเทศทำให้ทุกคนเป็นที่จดจำได้ง่าย งานวงก็ปัง งานเดี่ยวก็ปัง เป็นเลิศว่าแล้วก็กลับไปทำงานขายของต่อไป งานหลักอะเนอะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ